นะ ชีวิตของคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อเอาเวลาไปเสียอกเสียใจกับคนที่เขาไม่เห็นคุณค่า ไม่เห็นความสามารถ ไม่เห็นความรัก ไม่เห็นสิ่งที่เรามอบให้เขาและเขาไม่มอบให้เรา ท่านทั้งหลาย เวลาของคนเรามีจำกัด เวลาของคนเราเป็นสิ่งที่มีค่า ไม่ควรที่จะเอาเวลาไปเสียใจ เอาเวลาไปทุกข์ใจ เอาเวลาไปให้กับคนที่เขาไม่รักเรา คนที่เขาไม่เห็นคุณค่าเรา ต่อให้เราจะทำดีขนาดไหน ต่อให้เราจะสร้างความดี จะทำดีกับเขาอย่างไร เขาก็ไม่เห็นค่า การที่จะไปปฏิเสธ ไปต่อความยาวสาวความยืด ไปว่าเขาก็คงเป็นไปได้ยาก เป็นเหตุที่ไม่ควรทำ แต่เราก็ถอยออกมาจากจุดที่เขาไม่เห็นค่า ไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ไม่เห็นความสามารถ ไม่เห็นความกระทำ ไม่เห็นหัวเราต่างๆ เราก็ควรถอยออกมา ไปอยู่ในจุดที่เขาเห็นค่า ไปอยู่ในจุดที่เขาเห็นความสามารถเรา และเขาผลักไส เขาส่งเสริมเราให้มีอนาคตที่ดี ท่านทั้งหลาย หากวันนี้เราหมดกำลังใจ ท้อแท้สิ้นหวัง ดูไม่มีค่าในสายตาคนอื่น ก็จงไปอยู่ในจุดที่เขาเห็นค่า เห็นค่าในศักยภาพในตัวเรา เราก็จะมีความสุขในการดำเนินชีวิตอย่างแน่นอน ธรรมะเช้านี้ขอเจริญพร